สวัสดีค่ะทุกคนมาดูนี่ปูกินอะไร นี่ค่ะ ปูรัตจ้านะคะ อันนี้นะคะเป็น ชีสสด แคแซ่สด เป็นแคแซ่สดนะคะ นี่ค่ะ บูราทีน่านะคะ อันนี้ไปซื้อมาจากลุยโน่เลยนะคะนี่ อันเนี้ยชีสสดอะอร่อยมาก แคแซ่สดอันเนี้ยอร่อยปูชอบกินมันจะนุ่ม แม่ปูก็ชอบ แฟนปูก็ชอบ เห็นไหมทุกคน นี่นะคะ มะเขือเทศนะ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ พริกไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ ออริกาโน่นะคะ ใส่ลงไป กินกันค่ะ มาจ้า เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ มันนุ่มมากเห็นไหมทุกคน มันสว่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค นี่ทุกคนเห็นไหม เนื้อมันนุ่มมากเลยนะ นุ่มเลยอะบอกเลยว่านุ่มมาก กินกันค่ะ มันนุ่มเหมือนคาราเมลเลยอะ เดี๋ยวผมเลย นางแมวค่ะวันนี้นางแมว แซ่บมากเลยอะ บ้านปูจะกิน เอซิกยี่ห้อนี้นะ กับสลัดอะไรเงี้ย มันไม่เปรี้ยว มันจะออกหวานๆ อร่อยเนี่ย เอซิกยี่ห้อเนี้ยอร่อย ยี่ห้อเนี้ยอร่อยมาก เราไปหาซื้อกินกันดูนะคะนี่ เอซิกยี่ห้อเนี้ยมันไม่เปรี้ยวนะ ยี่ห้ออื่นมันจะเปรี้ยวใช่ไหม แต่บ้านปูจะไม่กินเปรี้ยว อันนี้รสชาติมันจะออกแบบว่า หวานหวานนัวๆ เปรี้ยวนิดๆ อร่อย แฟนปูนะ เขาเอามาแบบนี้เลยอะ ดื่มกินอะ เอามากระดกกระดกกระดกกินอะเขาบอกเขาชอบกินยี่ห้อนี้อร่อย อืม อือหือ มันหก อร่อยค่ะ อร่อยมาก อืม